สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยหลังเกมแล้วก็ คือผมคิดว่าอาจจะ โชคไม่ค่อยเข้าข้างเราเท่าไหร่แล้วอาจจะ เหมือนกับว่าซิตี้เขาสร้างโอกาสในการบุกใส่เชลซีเยอะนะครับ ผมมันก็เลย เกิดเหตุการณ์ลักษณะว่าแบบ ได้ประตูในจังหวะลักษณะแบบเนี้ยนะครับผมฉลับอะไรเงี้ยเข้าไปนะครับก็ เชลซีครับเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ไป 0-1 นะครับก็ ประตูเดียวที่เกิดขึ้นก็คือมาจากกาเบรียลเชซุสนะครับ ในช่วงนาทีที่ 53 นะครับ ผมต้องบอกว่าอย่างที่พูดไปใน before the match นะครับก็คือ เราเพิ่งอย่าแบบมองว่าแบบเนี่ยความมั่นใจมา จากเกมสเปอร์ จากเกมวิลล่าอะไรแบบนี้แล้วเจอกับแมนซิตี้แล้วแบบ น่าจะแบบเก็บใช้ได้หรืออะไรแบบนี้ พอเริ่ม เคลียร์ลูกเริ่มเล่นนะครับตั้งแต่10นาทีถึง20นาทีแรก ผมบอกแล้วว่าเชลซีเอาตัวรอดให้ได้พอครับคือเสมอก็พอแล้วครับวันเนี้ย แล้ว จัดทัพมา 3-5-2 นะครับก็คือเหมือนกับใส่กองกลาง3คนคือเป็นกองเต้จอร์จินโญ่โควาซิช แต่ว่า กลายเป็นว่าทั้งเกมแมนซิตี้ครองบอลแล้วก็ ทำเกมเข้าใส่เชลซีบุกเข้าใส่เชลซีอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สิ่งหนึ่งที่วันนี้ชัดเจนนะครับผมบอกเลยวันนี้ชัดเจนมากก็คือ ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะซิตี้เกือบทุกคนอะ ดีมากๆแบบความสามารถเฉพาะตัวดีมาก ถึงแม้จะเลี้ยงกินตัวตัวจะไม่ผ่านแต่ เขาใช้ฟุตบอลสไตล์ลักษณะใหม่ ลักษณะแบบไหนรู้ไหมครับก็คือ ให้แล้วไป ให้ตามทะลุช่อง มีอยู่ลูกนึงอะที่ผม ไอ้นี่เลยอะในครึ่งหลังอะไอ้ลูกที่รู้สึกแจ็คกรีลิชอะ ลากไป เหมือนเกมสวนกลับซิตี้อะแล้วเขาโดนสกัดแล้วนะครับแบบ คือยังแตะบอลแล้วให้จูเอาแคนเซโลลากเข้าไปได้ คือแบบมันเห็นถึงความเป็นเซนส์บอลอะเซนส์บอลของบอลลักษณะแบบของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านักเตะแต่ละคนเขามีความสามารถนะครับแล้วก็ วันเนี้ยผมบอกตามตรงว่าเชลซีอาจจะ ความตื่นตัวหรือความมุ่งมั่นและอาจจะน้อยกว่าซิตี้นิดหนึ่งนะครับผมคิดว่านะเพราะว่าพอเชลซีได้บอลปุ๊บ เหมือนกับว่าจะหยุดคิดแป๊บหนึ่งอะแล้วอุ๊ยกูจะเล่นยังไงต่อวะกูคิดแบบคล้ายๆแบบขึ้นมาในความคิดเสี้ยววินาทีหนึ่งแล้ว ซิตี้มารุมแล้วครับ1หรือ2คนอย่างเงี้ย ไล่บีบแล้วแล้วก็เขาไม่ไล่บีบเดียวเขาบีบให้เชลซีไม่มีพื้นที่ในการแทงบอลทะลุช่องแบงค์หน้าชัดเจนเลยครับวันนี้คือ วันนี้ผมเป็นมันเอาเป็นว่าเป็นเกมที่ผมตั้งใจดูมาก ผมพูดตรงๆ ตั้งใจดูมากๆ แล้ว ตามจริงถ้าซิตี้ ไม่ยิงลูกนั้นเข้าไปนะครับที่ฉลับจอร์จินโญ่ ผมก็มั่นใจเหมือนเดิมว่า ตั้งแต่ดูพอเขี่ยลูกเริ่มเล่น ผมก็คิดว่าเชลซีเสมอได้ ยันเสมอได้แต่ชนะไหมเนี่ย ผมไม่มั่นใจเลยนะครับ พอจบครึ่งแรกไปแล้วอ่ะ ไม่มั่นใจแล้วว่าเชลซีจะ ทำเกมรุกใส่แมนซิตี้ยังไง โดนบีบทุกอย่างทุกทางขั้นนี้ขนาดแมนซิตี้แบบไม่ได้มีหน้าเป้าจัดๆสักคนหนึ่งนะครับ ซิตี้เขาขาดกองหน้าอย่างเดียวเลย ผมคิดดูแล้วกันว่าถ้าเขาได้แฮร์รี่เคน หรือใครก็แล้วแต่เป็นนักเตะ world class ของกองหน้า แมนซิตี้มันจะทำให้ PremierLeague สั่นสะเทือนเลยครับ ลิเวอร์พูลแมนยูหรือทีมอะไรก็แล้วแต่ทีมกลุ่มนำอ่ะ แทบจะแบบว่า คุณภาพของทีมอ่ะ เมื่อเทียบกันแล้ว ในการลุ้นแชมป์อ่ะซิตี้จะเหลื่อมเลยครับ จะเหนือกว่าทุกทีมขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย แต่ตอนเนี้ยเขาสูสีกับทุกทีมเพราะว่าเขายังขาดตำแหน่งกองหน้า หน้าเป้าอะนะครับผมหน้าแบบกุนเกโร หรือว่าหน้าเป้าแบบพวกแฮร์รี่เคนอะอย่างนั้นอะ เขาขาดตรงนั้นไป นะครับ วันเนี้ย ผมก็พูดใน Before the Match ว่าเผื่อใจไว้บ้างอย่าแบบว่า คาดหวังอะไรมากจนเกินไป นะครับ เกมวันเนี้ยแสดงให้เห็นแล้วพิสูจน์ด้วยว่า เชลซีของเราอ่ะยังมีอะไรที่ต้องแก้ไขอีกเยอะนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่พลาดไปจุดวันเนี้ยที่เปลี่ยนเกมนะครับผมว่าการขาดของลิสเจมส์ นะครับ มันทำให้เขา แบบ คือตรงแจ็คกิลลิตเขาขึ้นเกมอะเวลาเขาขึ้นบุกใส่เราอะ มันทำให้แบบเหมือนกับว่าคือคริสเตนเซ่นกับอัสปิลิกเวต้าโอเครับมือได้เกมรับ แต่ผมถามว่าเวลาเกมลุกอะ มันไม่เหมือนลิสเจมที่มีรูปร่างที่ดีอะ ทาง กายภาพอะนะครับลากไปเองได้อะไรได้ นะครับมีความแข็งแกร่งเนี้ยแต่อัสปิลิกเวต้า กับคริสเตนเซ่นเขาเด่นเกมรับอะแต่เกมลุกเขา พอเติมขึ้นไปอะบางจังหวะวันนี้เชลซีเหมือนจะคิดกันเยอะไปนิดนึงอะนะครับเหมือนจะคิดกันไปเยอะนิดนึง แล้วก็ใช้เวลาในการตัดสินใจ ในเกมเนี่ยเหมือนกับว่าตะกุกตะกักอะแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจ แล้ววันนี้ผมก็อ่านบทสัมภาษณ์ของทูเคิลมาด้วยหลังเกมเขาบอกว่าวันนี้เรา เวลาได้บอลหรือพาบอลจะขึ้นไปทำเกมรุกกับมันเหมือนกับเราขาดความมั่นใจอ่ะ เหมือนขาดความมั่นใจขาดความเชื่อ แบบมุ่งมั่นอะที่จะ บุกทำเกมบุกใส่แมนซิตี้คือ มันน้อยไปทูเคิลใช้คำนี้ว่ามันน้อยไปครับ เรา เกมรับเนี่ยมันไม่ห่วงอยู่แล้วครับแต่ไอ้ลูกที่เสียมันก็ต้องแบบก็คือมันมีโชคของแมนซิตี้เขาอะ ฉลับแล้วมันเปลี่ยนทางแล้วมันเช็ดคือมันไปมุมประตูเลยอะ มันก็ต้องยอมรับแต่ผมก็ถึงบอกว่า เกมเนี่ยเราไม่ได้เสียหายมากมายอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ว่า จะเซ็งก็เซ็งแบบแพ้มันก็เซ็งก็แบบไม่ค่อย คือ คุณก็ หาเหตุผลที่ว่าแบบมันควรเซ็งอะไรวันเนี้ยเชลซีทำผิดอะไรแค่นั้นเองนะครับ มันอาจจะเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยความมั่นใจแต่เวลาตั้งโซนรับมือกับเกมรุกของแมนซิตี้อ่ะ มันก็ทำได้ดีอยู่แล้วครับมันทำดีแล้วทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว แต่ทีเนี้ยเวลา พอโดนนำ 1-0 แล้วมันทำให้เข้าทางแมนซิตี้ไปเลยครับ มันเลยทำให้เชลซีเล่นยากจากการที่ว่า จะพยายามแพ็คเกมรับไว้ นะครับเข้าใจว่าส่งแวนเนอร์เหมือนจะเล่นแบบ เกมสวนกลับ แต่วันนี้ ถึงแม้นะครับผมบอกเลย ถึงแม้นะครับวันเนี้ยจะส่งใครให้แวนลูคาคูแวนเนอร์เลยก็แล้วแต่สมมุติเลยนะครับส่งเนี้ย ผมก็คิดว่าเกมแบบเนี้ยประเภทนักเตะที่ ผมว่ามันน่าเสียดายแทนเขาก็คือเมสันเมาส์นะครับเกมอย่างเงี้ย เมสันเมาส์อ่ะคือความ passion เขาอะนะครับ การสู้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วนักเตะที่คอยเชื่อมเกมอะลงมารับบอลได้แล้วคอยเชื่อมเกมมันไม่ใช่แบบ ต้องให้แวนเนอร์ลงมาเชื่อมแล้วทิ้งลูคาคูเดี่ยวอย่างนั้นมันแบบ 3-5-2 มันเอาไว้แบบ เกมสวนกลับก็จริงแต่กองกลางเราวันนี้มันไม่ได้ top form เหมือนตอนเกมกับสเปอร์อะครับเข้าใจใช่ไหมครับโควาซิชอะกับกองเต้วันนี้มันไม่ได้แบบ top form อะไรขนาดนั้นกองเต้ยังมีผิดพลาดแบบส่งบอลก็สั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้ส่วนที่ ตำหนิก็ตำหนิในจุดอย่างนั้นนะครับคือกองเต้วันเนี้ยคือทำหน้าที่เกมรับมันดีอยู่แล้วแต่ ไอ้ลูกที่แบบว่าเขาจะพาบอลหรือทำเกมรุกเข้าไปวันนี้มันเหมือนแบบเขารับภาระ มันเยอะเกินไปอะนะครับ ผมว่า 3-5-2 คือ ข้อดีอย่างหนึ่งที่อยู่ช่วงต้นฤดูกาลเพราะอะไรไหมครับเบิร์นลีครับเพราะว่าได้เห็นว่าไอเกมแบบเนี้ยไม่เหมาะนะเฮ้ยเล่นแผนนี้พอลาเจอกับทีมอย่างนี้ไม่เหมาะนะเกมแบบไหนควรจะเล่น 3-4-3 3-4-2-1 เหมือนเดิม นะอะไรแบบเนี้ย มันเป็นแต่ละเกมไปมันทำให้ ทูเคิลแบบได้เห็นได้พิจารณาเอานะครับผม เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็พูดกับตัวเองด้วยว่าชนะด้วยกันแพ้ก็แพ้ร่วมกันแล้วก็ต้องพิจารณาตัวเอง อีกทีหนึ่งว่า มันเรื่องการตัดสินใจเขา ดีมากคือน้อยเพียงใด เกมวันนี้เขาก็ยอมรับว่าอาจจะมีการตัดสินใจผิดพลาดไปบ้างอย่างเงี้ยนะครับผม เวลาเราโดน pressing อ่ะโดนกดดันอ่ะ ชัดเจนครับระหว่างแมนซิตี้กับเชลซีอ่ะ แมนซิตี้เวลาโดนบี้เนี่ยเขาเอาตัวรอดได้แล้วบอล วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆอ่ะ บอลทุกอย่างมันเข้าทางเขา นะครับจะปิ้นเราเห็นไหมครับครึ่งหลังอ่ะที่เดอะบอยหลุดไปอ่ะ แล้วเตียโกซิลวาแล้วคริสเตนเซ่พยายามลุงเอาบอลแย่ง เขายังพลิกตัวส่งให้ฟิลโฟเดนหลุดไปแต่ลูกนั้นล้ำหน้าเห็นไหมครับลูกนั้นอ่ะ เห็นไหมครับ คือ ฟุตบอลมันใช่แบบว่ามันจะเป็นวันของเราเสมอไปผมก็เลยถึงบอกในช่วง before the match แล้วว่าอย่าอะไรมาก เสมอแล้วเอาตัวรอดได้นี่ดีที่สุดแล้วครับแต่ว่ามันเมื่อมันสกอร์มันมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องเริ่มกันใหม่ เพราะผมมองเกมยูเว่กับเบรนท์ฟอร์ดนะสำคัญกว่า เกมกับยูเว่นะสำคัญจริงๆนะครับผมบอกเลยที่จะโมเมนตัมกลับมาแล้วแบบทำให้เชลซีกลับมา boost up อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันต้องเล่นแบบ คือวันนั้นและนักเตะทุกคนมันต้องแบบ top form จริงๆอ่ะ นะครับ แต่ก็เอาเถอะครับว่า เป็นข้อพิสูจน์ไปข้อไหนที่ผิดพลาดไปเราก็ต้องมาแก้ไข ไม่ใช่แบบว่า จะโทษคนนู้นคนนี้ นะครับวันนี้เป็นคลิปแรกของผมเลยนะผมพูดตรงๆว่า สิ่งที่จอร์จินโญ่ทำหรือโควาซิชทำผมไม่ตำหนิเลยนะครับ คลิปนี้เลยนะครับเนี่ยอันเนี้ย สิ่งที่จอร์จินโญ่ผิดพลาดอ่ะไอ้ บางทีจ่ายบอลขึ้นหน้าไปบางทีมันก็ แบบเพื่อนเล่นยากอะไรเงี้ยไม่ว่าครับเกมเนี้ยผมไม่ว่าเขาและไอ้ลูกที่แฉลบเขามันก็สุดวิสัย นะครับ บางครั้งจอร์จินโญ่พาเพื่อนเล่นยากลากบอลเข้าหากรอบเขตโทษตัวเองแล้วก็ส่งให้กับกองหลังอะไรเงี้ยเพราะเห็นไหมครับเพราะซิตี้มันบีบ pressing ยังไงรู้ไหมครับพอเชลซีได้ปุ๊บเชลซีมันจะคิดก่อน นะครับพอคิดแป๊บหนึ่งแมนซิตี้มันลุม 2-3 คน เห็นลูกติโมแวร์เนอร์หลุดไปไหมครับครึ่งหลังอ่ะ เห็นหรือยังครับ หลุดไปแล้วไงต่อครับแล้ว เพื่อนไปไหนแต่ แวร์เนอร์เขาสู้อ่ะลากจนไม่เสียบอลด้วยโดนลุม 3 4 2 3 คนยังไม่เสียบอลน่ะ ตรงเนี้ยครับคือผมมองว่าจุดที่ทูเคิลแท็กติกแบบนี้นะ 3-4-2-1 ของเขาเนี่ย หรือ 3-5-2 ที่มันขาดไปเนี่ยในเกมวันนี้คือตัวเชื่อมเกม กองกลางที่จะพาบอลขึ้นไปด้วยผมเลยถึงเสียดายมากกับสิ่งที่เมสันเมาท์ พลาดการลงเล่นไปนัดเนี้ย ถึงแม้จะไม่ส่งไคฮาแวร์ตซ์ลงก่อนก็ตามนะครับมันก็เพราะว่า เป๊ปเขาคงรู้อ่ะคายฮาแวร์ตซ์อันตรายยังไงคือเรื่องโฉบเชลซีเปิดบอลยาวจังหวะนึงที่ปะทะกับเอเดอร์ซอนก็เขา ออกเขามารับเลยแบบ เอเดอร์ซอนอ่านเกมก่อนแล้วคือออกเลย ไม่เหมือนกับช่วงที่เป็นรอบชิงชนะเลิศ แชมเปี้ยนลีกที่เขาออกไปช้าจังหวะนึงแล้วคายฮาแวร์ตซ์โฉบได้ จังหวะนั้นก็เหมือนกันแต่เอเดอร์ซอนเขาแบบ คือเหมือนเป๊ปเขาทำรายละเอียดมา ว่าไอ้จังหวะแบบนี้ออกมาเลยนะไม่ต้องรอแบบออกมาก่อนเพราะยังไงผู้รักษาประตูถ้าปะทะเนี่ย ผู้รักษาประตูจะได้ฟาวล์มีโอกาสสูงกว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะ รูปเกมโดยรวมไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรมากแต่ว่า วันนี้เชลซีเราทำเกมรุกได้ไม่ค่อยขึ้นอ่ะเอาง่ายๆมีจังหวะก็มีลุ้นแต่ว่าแบบ ก็เสียดายลูกนั้นนะที่ล้ำหน้าไปแต่ก็ล้ำหน้าจริงๆสำหรับไคฮาแวร์ตซ์ไม่รู้ว่าไม่ให้เสียงกันหรือเปล่านะระหว่างลูคาคูกับทาง ไคฮาแวร์ตซ์ที่ลูกนั้นล้ำหน้าไปยิงเข้าไปแต่ล้ำหน้าที่ไคฮาแวร์ตซ์ส่งให้ ลูคาคูแปเข้าไปอ่ะ ถ้าผมว่าลูคาคูเล่นอาจจะไม่ล้ำนะครับลูกนั้นอ่ะแต่กลายเป็นว่าไคฮาแวร์ตซ์เล่นก็เลยล้ำหน้าไปนะครับผมก็เป็นเรื่องน่าเสียดายมากนะครับผม แล้วก็สิ่งที่รูปเกมวันนี้ที่ สื่อให้เห็นเลยนะครับว่าคือความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ การไล่บีบ ไม่ให้เชลซีมีพื้นที่ตรงนั้นแหละครับคือเห็นไหมครับเวลาเชลซีแดขนาดครองบอลอยู่ในแดนตัวเองอ่ะ ยังยากเลยอ่ะ โดนกดดันตลอดเลยนะ เดี๋ยวดูบทสัมภาษณ์นิดนึงนะที่ทูเคิลเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ครับ คุณต้องทำทุกอย่างนะครับผมเพื่อ ให้แบบ พวกเขาทำให้เราตั้งรับลึกคือเหมือนกับว่าซิตี้บีบให้เชลซีเล่นอยู่ในแดนตัวเองตลอดอ่ะ มันไม่สามารถทำให้ลูคาคูกับแวร์เนอร์มันมีส่วนร่วมกับทีมคือตัดออกไปเลยอ่ะ แล้วมันทำให้ นักเตะทั้งหมด8คนไม่นับผู้รักษาประตูเมนดี้นะ8คนของเชลซีอยู่ในแดนตัวเองหมดเลย แวร์เนอร์ต้องลงมาข้างล่างเห็นไหมครับคือชัดๆเลยแวร์เนอร์มันต้อง ลงมาในแดนตัวเองมารับบอลรู้ว่าครูเขายืนค้ำหน้ามันก็โดนรูเบนดีอาร์สกับไอเมริกลาป็อก คุมโซนแบบประกบไปอ่ะ นะครับ ก็เลย อย่างที่บอกเลยว่า วันนี้เขา บีบ pressing จนแบบเชลซีเล่นไม่ค่อยออกเลยนี่คือปัญหาจริงๆที่แบบว่า เวลาเจอกับซิตี้มันจะชอบเจอแบบเนี้ยนะครับผมสไตล์แบบเนี้ย นะครับ ก็เลยผมคิดว่าเกมหน้าถ้าบุกไปเยือนเอติฮัดครับผมว่าทูเคิลคงไม่ส่งชุดอย่างเงี้ย น่าจะเล่นแบบเดิมอ่ะ 3-4-2-1 ไปเลย ถ้ามีเมสันเมาส์จะดีเลยทีเนี้ยแบบคงจะไม่เป็นแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ลิสเจมต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปเนี่ย คือตอนนี้ต้องสแกนนะครับว่าเจ้าตัวจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนถ้าหักหรืออะไรเงี้ยคือคงพัก 4-6 สัปดาห์เลยนะครับ ที่อ่านของนิทางนิซ่าคิงเซล่าเขารายงานไว้นะครับ เพราะมันเป็นตรงข้อเท้านะครับที่เขามีอาการบาดเจ็บนะสำหรับลิสเจมนะ <coughs> ต้องดูว่าเขาเจ็บขนาดไหนนะครับต้องลุ้นเลยนะครับลิสเจมว่าจะเจ็บมากน้อยขนาดไหนมันเป็นจังหวะที่ ปะทะกันอะกับแจ็คกี้ลิชแล้ว คล้ายๆข้อเท้าเขาแบบโดนนักทับหรือน้ำหนักของแจ็คกี้ลิชเขาไอ้นั่นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เกมโดยรวมทั้งหมดแต่วันนี้ที่เห็นนะก็ยังมีในมุมดีที่แบบว่าเห็นแล้วรู้สึกแบบโอเคนะครับแบบ ในลายของลอฟตัชชีกับวันเนี้ยถือว่าวันเนี้ยใช้ร่างกายและการใช้ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยลากบอลค่อนข้างดีครับน่าคือแบบ อยู่ใน squad depth ก็ดีครับมันแบบ อาจจะได้สลับสับเปลี่ยนกันลงบ้างนะครับสำหรับทั้งซาอูทั้งลอฟตัชชีกนะครับผมทั้งสองคนนะครับว่า ทั้งคู่ น่าจะมีคือผมว่าอนาคตน่าจะดีนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับ ในรายของลอฟตัชชีกแล้วก็ซาอูนีเกสนะ พอเกมนี้แพ้ไปผมมองว่า ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือ มันทำให้เชลซีเรียกสติกลับคืนมานะครับผมไม่ อย่าลืมนะว่าคุณยังอยู่ในเกมแบบนี้อยู่ระดับแบบนี้อยู่นะแบบอย่า drop นะครับ ต้องมีสมาธิอยู่ตลอด เพราะว่าฤดูกาลมันเดินผ่านไปมันก็ไปของมันเรื่อยๆเรื่อยๆยังดี ขออภัยนะครับยังดีนะครับที่ ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันอยู่ช่วงต้นฤดูกาลแบบเนี้ยนัดที่6นะครับ ผมถึงบอกไงว่าดูทีละ10เกมไป10เกมแรกเชลซีเป็นยังไงค่อยว่ากัน แล้วก็นับไป10เกมต่อไปคือช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรา3เดือนเนี่ยมันจะสำคัญมากๆนะครับ ก็ เพราะว่า ส่วนของแมนซิตี้เนี่ยคือแบบ เขา ขาดกองหน้าจริงๆแล้ววันเนี้ยผมคิดเลยว่าแบบ มันไม่ได้สร้างความอันตรายมากมายแบบจนเสียวสันหลังวาบ บุกมาแต่ละทีนี่โอ้โหเฉียวไปเฉียวมาจวนจะได้ประตูจะได้ประตู มันไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ มันก็มีแค่บางจังหวะนะครับที่อย่างแจ็คกิลิชหลุดเดี่ยวไปนะครับผมแล้วก็ ลูกล้ำหน้าของฟิลโฟเดนอย่างเงี้ยนะครับผม หลายๆจังหวะมันก็ พอดูสถิติแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่าสถิติหลังเกมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายชื่อก่อนนะครับที่ทูเคิลเลือกมานะครับผม ก็เมนดี้ผู้สาวตัวกองหลังก็อัสปิลิเกต้าคริสเตนเซนรูดิเกอร์ วิงแบ็กซ้ายลองโซวิงแบ็กขวาลีสเจมตรงกลาง3คนเลยนะครับกองเต้จอร์จินโยโควาซิช แวนเนอร์แล้วก็ลูคาคูครับหน้าเป้าทั้งคู่นะครับผมหน้าคู่นะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนสำรองเนี่ยลอฟตัสชีกนะครับลงมาแทนจอร์จินโยฮาเวสลงมาแทนกองเต้นะครับผมแล้วก็เตียโกซิวาลงมาแทนลีสเจมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คาฮาเวสแทนกองเต้นะครับแล้วก็ลีสเจม ลอฟตัสชีกลงมาแทนจอร์จินโยขออภัยนะครับในการเปลี่ยนตัวเตียโกซิวาลงมาก่อนตั้งแต่ต้นครึ่งในช่วงครึ่งแรกในครึ่งชั่วโมงแรกนะครับที่ลีสเจมเจ็บไปนะครับผม กองเต้ก็ออกนะครับแทนคายฮาเอาคายฮาเวสลงมาแทนส่วนลอฟตัสชีกลงมาแทนจอร์จินโยนะครับก็ประมาณนี้ไปดูสถิติครับไปดูสถิติเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งตรงไหนนะครับก็คือมันทำให้มันแบบ เกมรับเชลซีวันนี้มันทำให้แมนซิตี้ยิงเข้ากรอบไม่เยอะ โอกาสเยอะจริงครับแต่ยิงเข้ากรอบแค่4ครั้งมันเหมือนสถิติเชลซีช่วงก่อนๆใช่ไหมครับที่ผมเคยพูดไปอะ ว่าแบบโอ้โหสถิติเชลซียิงไม่เคยถึงครึ่งเลยอะโอกาสยิง20จะเข้ากรอบ5อะไรประมาณนี้นะครับยิง17ครั้งเข้ากรอบ3หรือ4หรือ5อะไรเงี้ยไม่เคยถึงครึ่งเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ครองบอลนะครับก็ 59.1% สำหรับแมนซิตี้เชลซีก็ 40.9 ก็ตามเนื้อผ้านะครับเชลซียิงทั้งหมด5ครั้งไม่เข้ากรอบเลยสักลูกหนึ่งนะครับผม เข้ากรอบก็ดันกลายเป็นลูกล้ำหน้ามันก็ไม่นับไปนะเคลียร์บอล24ครั้งนะเชลซีล้ำหน้าไป3นะ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยเขาสัมผัสบอลไป781ครั้งเลยนะครับเชลซี594ผ่านบอล413ครั้งนะครับซิตี้เยอะกว่าตรง ก็เกือบ200ครั้งอ่ะนะครับผม599เลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะก็ไปสถิติประมาณนี้นะครับผม ใบเหลืองวันนี้ก็แจกไป3คนนะครับอลองโซ รูดิเกอร์คริสเตนเซนนะครับเชลซีโดนไปนะครับทั้งหมด3คนนะสำหรับใบเหลืองนะครับในวันนี้ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับช่วง AfterTheMatch เรา move on นะครับก็คือ เกมกับยูเว่เราไป โฟกัสอันนั้นเลยครับว่าเชลซีจะยังไงต่อจะกลับมาได้ไหมยังดีครับที่เล่นคือวันพุธเรายังได้มีเวลาได้พักอาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็บินไปตูรินนะครับผมแต่วันนั้นวันพุธนะครับ ตี 1:45นะครับหรือว่าตี 2ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูนิดนึงนะ น่าจะตี 2นะไม่ใช่เวลาแบบคาราบาวนะผมอาจจะจำสับสนนิดนึงนะ ดูนิดนึงครับก็ตี 2นะครับตี 2ตี 2ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ช่วง AfterTheMatch แบบนี้นะเพราะว่าแมตช์หน้าแมนซิตี้เขาจะบุกไปเยือนรู้สึกบุกไปเยือนที่ลิเวอร์พูลนะ บุกไปเยือนแอนฟิลด์นะครับผม ก็เดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้เขา เล่นวันอังคารนะเขาเจอปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสำหรับแมนซิตี้นะ เกมหนักเขาเรื่อยๆครับปล่อยเข้าไปนะ มันก็เหมือนคำพูดที่ทูเคิลครับผมพูดไว้ช่วง before the match บอกว่า ทูเคิลบอกว่า เกมวันเนี้ย เชลซีชนะก็ไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนแมนซิตี้ชนะมันก็ยังไม่ได้เป็นแชมป์ มันก็เลยได้แต่บอกว่าแบบ ก็คือ เหมือนขิงนิดนึงนะครับผมว่าชนะแล้วแบบไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนนะแบบนี้ นะก็ เอาไว้ ประมาณนี้นะเดี๋ยวติดตามอาการบาดเจ็บไปต่อนะสำหรับลีสเจมนะ ก็คือพอนั่งอ่านของนิซ่าคิงเซล่าเขาประมาณว่าแบบ คือมันค่อนข้างเป็นห่วงนิดนึงอ่ะเพราะว่าตอนออกจากสนามเนี่ยเขา ลีสเจมออกจากสนามแล้วพันผ้าก๊อซหรือพันผ้าอะไรสักอย่างนึงที่ข้อเท้าด้วยนะครับออกจากสนามไปอ่ะ นะครับผมมันก็ต้องสแกนดูอีกทีผมก็หวังว่าคงไม่เจ็บอะไรมากนะครับผมหวังว่าเลยนะครับ หวังว่าคงไม่เจ็บอะไรมากนะครับผมก็ภาวนานะเพราะว่า ถ้าเชลซีต้องการจะทำเกมรุกอะไรแบบนี้มันผมว่ามันต้องพึ่งพาเขาอะนะครับผมสาลีเจมหรือ คารามาสันโอดอยถ้ากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งมันก็ดีกับทีมเชลซีนะครับผมก็ประมาณนี้ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้ครับก็ติดตามกันนะครับเดี๋ยว พบกันอีกทีก็ before the match เกม UEFA Champions League ครับที่เชลซีจะบุกไปเยือนยูเวนตุสนะครับใน วันอังคารนะวันอังคารที่ผมจะ พูดคุยกันนะในช่วง before the match เนี่ยก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ